สวัสดีนะครับผมสวัสดีสมาชิกผมนะสวัสดีทุกคนนะทางช่อง YouTube นะของค่ายบังอีนะครับผม นะคลิปนี้จะเป็นคลิป สำหรับบ่วงคู่นะเป็นบ่วง ดักไก่ป่านะบ่วงคู่บ่วงผีเสื้อนะครับผม นะ นี่ก็จะเป็น บ่วง ดักไก่ป่านะครับแบบบ่วง สองข้างนะเป็นบ่วงคู่ชุดนี้เป็นชุดของ21หลักนะครับผม นะ ก็มันจะมีหลายหลักแล้วฮะที่ร้านนะจะมีของชุด15หลักก็มีนะก็ แล้วแต่ งานสั่งของลูกค้าเลยแล้วแต่ ลูกค้าสั่งนะลูกค้าสั่งแบบ15หลักก็จะทำของ15หลักนะครับผม นะแต่ชุดนี้ก็จะเป็นชุด21หลัก ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าสั่งนะครับผมก็จะเป็นชุด21หลัก42บ่วงนะยาวประมาณ4เมตรได้นะเกือบๆนะครับผม ถ้าเราปักไปนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมความยาวของหลัก6 นิ้ว 5นะครับผม นะบ่วงกว้าง5นิ้วนะห่วงทองห่วงตัว S ห่วงทองเหลือง นะตัว S เป็นห่วงทองเหลืองนะครับผม นะต่อด้วยสาย PE มีตัวล็อก นะต่อด้วยสาย PE มีตัวล็อกนะงาน พันหลัก งานพันหลัก เป็นงานพันหลักลายพานนะครับผม แล้วก็ N ก็จะมี N สีน้ำตาลแล้วก็สีดำ N ก็จะมีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับผม โอเคนะครับผม N ที่ใช้ N เบอร์80นะครับ N ที่ใช้เป็น N เบอร์80นะครับผม โอเคนะคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกด ไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมนะใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาตามเบอร์ผมได้เลยนะครับผม นะค่ายบังอีนะครับผมเบอร์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ